ครับผมทุกคนชาาิเพจบอยสิรีชัยหมอลำใจกันร้อยนะครับเข้ามาเลยเข้ามามาไปสู้ต่อด้วยกัน วันนี้ดวเพลงชิงทุนออกใช่ไหมใช่ค่ะสามสี่ห้าวันนี้มันเป็นเทปเอ,อ๋อวันนั้นเราไปกี่กดเทปสามสวัสดีทั้ง3,100ท่านนะครับผม เปิดต้อนรับดาวเพื่อสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยปีที่เจ็ดเปิดฤดูกาล21กันยายนนี้นะครับตอนนี้เปิดรับดาวแล้วใครอยากสนับสนุนก็ช่วยส่งดาวนะครับก่อนถึงวันที่21เปิดฤดูกาลนะครับก็คืออเป้าหมายอยู่ที่1 1 1 1 1 1ดวงนะครับผม ใครมีดาวก็ามาเติมให้เต็มนะครับผมวันนี้ตอนนี้ครับก็เดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิกับงานลําลึกตำนานสาวบ้านแต้อําเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับหลังจากที่เมื่อเช้านะฮะเราเดินทางมาถึงขอนแก่นก็เกือบ9ก้าโมงเพราะว่าดีเลย์ครับอันที่จริงคือมันต้องบินตั้งแต่ตีห้โอหกโมงต้องบินตั้งแต่หกโมงแล้วมันถึงเจ็ดโมงนะครับ เครื่องดีเลย์ประมาณชั่วโมงเสร็จเศษครับก็มือขึ้นนีอยู่อยู่นครนปฐมใช่ไหมครับพอ <c oughs> กลับมาอาบน้ําที่ห้องพักแล้วก็รีบไปที่สนามบินเลยนะครับเพราะอันที่จริงแล้วถ้าถ้าได้บินตามระยะเวลาที่กําหนดมันก็จะไม่ได้รอนานนะครับแต่เครื่องดีเลย์มาประมาณหนึ่งชั่วโมงและทีนี้ก็มาถึงคอนแกนก็อาบมารับนะครับก็ไปส่งแอนกับหยกที่บ้านนะครับ อยู่บ้านอยู่คอนแคนเป็นกินยานอนพักผ่นส่วนผมก็กลับไปทํางานที่บ้านวันนี้นะฮะกลับไปก็ได้ซ้อมก็ได้ดูเวทีอันเรื่องเรื่องซ้อมนี่ก็คือแบบผมก็ไว้ใจหมอลําทุกคนเขาซ้อมกันอยู่แล้วแต่ว่าผมก็ต้องเวลาไปแสดงอ่ะผมก็สามารถทําได้แต่ผมผมก็ขึ้นว่าแบบผมเฮ็ดได้อยู่มันก็มีเวลาหลังจากวันที่17แต่ว่าสิ่งที่ผมแบบคิดหนักก็คือเรื่องเวที แล้วก็เ,เตรียมงานที่จะไหว้ครูวันที่แปดนี้นะครับเพราะว่าเราต้องรับแขกด้วยเ,เลยต้องรีบกลับบ้านแล้วช่วงเย็นนะครับบอยก็มีไลฟ์สดของมิสซิสฟาว wow นะครับเป็นเขามาซื้อ,เ,อเป็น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 ผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆกนะก็มาไลฟ์สดตรงนั้นหนึ่งชั่วโมงทีนี้ก็ดูเรื่องเวทีเสร็จก็ จากสารคามประมาณหนึ่งทุ่มประมาณหกโมงเนาะหกโมงยี่สิบก็มาถึงฮันแกนหนึ่งทุ่มก็มาขึ้นรถตู้ที่บ้านแอนอาราดีเพราะท่านนแตงหนาดินี่อีกคนหนึ่งก็กำลังหลุนไปน้้ำรถครับผมเขียนคิวคิวตก่ลงนคือวันนี้ก็ไม่สบายใช่ไหมครับ ก็กินยานอนเพราะว่าเดินเดินทางมาด้วยเนาะทีนี้ก็ไปซื้อของไปทําบุญพรุ่งนี้ก็ให้น้องไปช่วยซื้อด้วยอืมอื่นมันเกิดเพิ่นครับก็มีแบบแม่แพี่พี่เขาฟังมาทำบุญด้วยค่ะก็เลยก็ถือว่าเป็นอะไรนะเป็นอาสาแล้วภาคพินีนบุญก็วันใคร<ะ>วันเกิดพรุ่งนี้ก็ครบสามสิบ โอ้โหไี้อีกสามชั่วโมงาอีกสามชั่วโมงสมชั่วโมงค่ะสชั่วโมงก็สิได้แฮปปี้เปิดเดย์สามสิบปีบริบู์แล้วปีนี้อุ้ยใส่ชุดไม่สวยเลยอะวันเนี้ยก็ทุกอย่างปีแต่ว่าปีนี้หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกไม่ตเต้นอะไรเลยนะมันเราได้ทํางานทุกวันเนี่ยใช่ใชได้เจอได้เซอร์ไพรส์ได้นั่นทุกวันอยู่แล้วแต่หนูรู้สึกว่าหนูแบบว่า ก็ภาพตัวเองไหมว่าห่วงงานว่าเราจะไหวกับการทํางานไหมอะไรนี้มากกว่าเพราะว่าก่อนก่อนที่จะขับหนูเป็นอย่างนี้มาประมาณห้าวันแล้วสิบห้าวันแล้วออมันก็รู้สึกว่าเราหว่วงสุขภาพมากกว่ามันแต่แต่วันนี้สุดมากไม่ได้เพราะว่าอากาศด้วยอากาศเปลี่ยนแล้วก็ก่อนนี้แบบที่หนูไม่ชอบมดึดีไปอะไรฝนมันก็นตกด้วย เขียนคิวแล้วหรอปะเขียนเราต้องตกรงเราค่อยไปเหงาไหมตอนหอนงานเนี่ยทุกคนครับว่าเวลามันมีค่าแค่ไหน,นดูขห้หน้านี่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรบากเต็มเลยอ,อันนี้ก็อยู่บนตักนะคะ,ะก็จะเป็นสภาพนี้ั้หมดจะนี่งเบิงแล้วเวลามันมีค่าขนาดไหน <c oughs> เออจะมี ใครจะรู้ไหมเวลาที่แบบเราสนุกเราเล่นคอนเสิร์ตเราพาทุกคนยิ้มหัวเราะแต่บางนาทีเราก็ต้องแบบนอนกองกันอยู่อยู่บนเก้าอี้รอรขึ้นเครื่องอันนีะไม่ได้สร้างภาพนะคะนั้นหยบแอบไายแต่แต่ก่อนเนี่ยพี่ก็แบบนี้นะบางทีคือเราเราให้ได้ให้ได้นอนเน่ยสักนิดนึงว่ายังดีบางครั้งมันล่วงไงมันล่วง ้พอขึ้นเครื่องมาหนูก็ไม่คุยกับใครเลยหนูก็หลับเลยอืมก็หลับพี่ก็หลับเหมือนกันกียก็หลับตั้งเด็ดนอนรออยู่ตรงนั้นพี่บอยเอ็นบอให้ตอนไหนไม่รู้ยังแบบก็เอ็นตั้งแต่แรกเลยเออรบเรียนเดี๋ยววัหลับแบบ๋ยวประสนใจแล้วเลยเห็นไหมปกติก็คือแบบว่าเออจะจะจะคำนึงอยู่ว่าแบบพี่บอยจะหลับยังไงแต่ว่าพอขึ้นเครื่องไปคือหนูก็ไม่ไหวแล้วทั้งหนาว เห็นมอวิ่งกินข้าวกลับเมื่อบานแม่เฮ็ดกับเขาไว้ฐาเนาะขัวแมงแข้งแบบนแนวมักเนาะแนวขัวแมงแข้งแล้วก็แก้วแมงแข้งไอแน่นด้แมงแข้งมาให้เพื่อนกับขัวไว้อย่างให้ลูกกินนะปลาปิ่งปลาไว้ขัวแมงแข้งไว้ตำแก้วแล้วก็มิ่ายำปลาทูดิก็ได้กินแบบฝ่าวอานนี้น้ำก็ไม่ได้อาบแล้วทีนี้ ช่วงเย็นมาก็ต้องมาไลฟ์สดของสินค้าตัวนั้นนะครับเจ็ดพันสามร้อยท่านครับขอบคุณครับผมผู <c oughs> ้ใดยสิญอารัธนาแมงวันตัวนี้นสเสด็จอ,ออกจากนนีี่่่อยูาร,ราชรถ เศร้าเลยคือพี่อาร์ีิกระมันสิีผสมผักเกรติมันคือตอมตาไอา่บ่าอาบน้ำที <c oughs> ครับผมเอาไปเนี่ยบ่ถือกันบันไดนี่บ่เป็นเซียวนี่มาหาตอมกัน เอสดีนะซอครับ<ม>นี่ก็กำลังจะเดินทางไปที่ชายภูมินะครับกรเกษตรสมบูรณ์แล้วกลับมาเ้าก็กษบรได้ไปพุ่นเลนติกักษตรไปตักบาดเสาเก็ต้องได้ไปเลยเนีย่อาบน้ำเราขึ้นไปเลยแต่เช้าเลยหรอมกลับมาก็ไม่แต่งคองไป <แก S 2> อาบน้นำพุน่น เงีกระสันปนะ็นาสิต่นเสายุบานนี่ัไปพุนเนเพิ่นเลีล้ยวเราดิันเพิ่นใส่บาทท้งเต็งงบเจ็ดโมงเสารีหันกเจ็ดโมงเจ็ดโมงมเหรอกะสีพ่ได้ไปนี่ก็แต่งของไปนอนผุนหลดแมง <laughs> วันตอบาจารบอกว่าอารมณ์บคใครดีเลยนี่แมงวัน,น เพิ่นสิไปเฮตบุญยุบันเกิดเพิ่นครับ อหลายเลยเดี๋ยวเที่ยงคืนค่อยอวยเด้อถ้าเป็นฝรั่งก็จะถือเนาะแบบวันเกิดล่วงหน้าแต่เดียวนี้มันไม่อะไรหรอกคำอวยพรมันก็คือเป็นคำที่ดีสิ่งที่ดีอวยพรได้ทุกโอกาสจริงๆทุกคนก็อวยพรทุกวันอยู่แล้วเนาะอืมไปคอนเสิร์ตเมื่อกี้ได้เป่าเค้กทุกวันก็เหมือนช่วงวันเกิดบ่อยเนาะช่วงนั้นที่เราไปอะไรนะ โลงเบียอะไรอย่างก่อปอกุ้งเผาเอแฟนขามเป็นกับโอเคไปให้เปาอยู่ตลอดก็นี่นะครับวันที่เจ็ดวันเกิดแอนเราก็วางเวลาไว้ไม่เกินเที่ยงคืนเพราะว่าเช้าไวาก็ต้องมาเตรียมสถานที่ที่จะทำบุญตักบาตรไหว้ครู แต่ก็ให้แอนนอนผักก่อนย้มาแรงจังน้ำไปแต่พี่ยังไม่ได้น,นั้นกับพ่อเลยน mm ั hmm. ย่าร่านนี่บอกว่ม mm ัน hmm. นี้วันเกิดแล้วแล้วเลยบดโทงเราเหวีพยงพ่อเราแล้วว mm hmm. ันที่เจ็ดก็อยู่สารครามสารครามเสร็จเราก็ไหว้ครูวันที่แปดเนาะ mm hmm. ตอนเย็นตอนแรกว่าสิน,นีมุนลงพอจะเลื่อนมาพร้อมกันวันนี้ก็เลยยันแบบ ที่หลายอย่างฟ้ามันดีเยอะเลยอ่ะอันนี้ฮอนผู้เขียวเลยทียน่นี่ขับรถเร็วอยู่อลอยกว่าิโลไปกับสองลอยกว่า เท่าเธิสิเมื่อหอนบานกับสิบปตีสองทีสามพุ่นทีไ,ไปอาบน้ำพุ่นก็ได้นนมือ,อนตีมอย่างนี้ใส่สุดอย่างนี้ใส่ยังก็ใส่ลย ได้ติเนี่ตรงนั้นเลยตอนนี้คือแต่ว่าเออมันต้องให้ทุกอย่างแบบผ่านไปด้วยดี fc หนุนวอซอครับอย่าลืมมาเปิดวงใจกันลอยได้ครับยี่สิบเอ็ดกันยายนนะฮะมีกลุ่มปิดพร้อมแต่ว่ากลุ่มปิดผละแล้วบุญนั่นทําบุญตากบาทแล้วครับ พีดีนะน้องแอนครับผมพี่สุป,ปาณีสีกุนชาครับอุติคนตานห้องเป็นไหมไม่ <c oughs> ทำได้พอแค่ทำค่ะเดี๋ยวพอไปส,ส,สนุกกัดก่อที่ลูก คิดพอแต่กีเนะาะรถบัตรหางเครื่องพังสมางเครื่องพักกันแตงหนาไปน้ำทางไหมบัดลงไปมัน <c> ล <oughs> ุงไปทั้งลงไปทงัง,ทงอันบัตรไปหอดงานแล้วคิวง้อหนาง้อหลงังอยู่หนานี้เลอะเหมือนกับอันยงวฝนตกเนาะถึงไอแตงหนาเ<น>ต,ต็รถเอฟซีภู <FC> เขียววันนี้อยู่ที่เกษตรสมบูรณ์ครับกำลังเดินทางไป บ,บนบอกขึ้นเวทีตอนห้าทุ่มใช่ไหมครับห้าทุ่มบอก <4 S 1> สีทุ่มขึ้นเวทีสี่ทุ่ม,มก็ได้ได้พี่บอท่้ออทายอย่างแยวถ้าตะแปงอปอกไปถ้าทำมาแล้วน,นีนะตาดีไมไม่ก็พี่ป่าป่าตอนไร้สด เกรืองสมังกับปมี่ไม่แป้งแต่รับเดียวท่าลิฟต์นุ่มเด็กหน่อยสิรวมตึงเลยทุกเด็กเจองมอลัมาซ่อมอยู่บ้านมอลมก็สุดยอดครับพี่พี่น้องๆทีมงานศิลปินทุกคนก็ไปซ่อมมือเศาร์นี่ก็ว่างสมุนทุกคนแหละ แสดงได้กับปากทุกคนแหละวอเด้บดถือสม,มุดลแปดพันห้าร้อคนครับบุรียรัมครับพี่กระมนชโนขอบคุณดาวนะครับพี่มณีวันขอบคุณดาวครับผมขอให้รวยๆนะครับ พี่อมิตาขอบคุณดาวนะครับผมพี่วันเพ็ญบอกว่าเฮ็ดปีดีน้องแอนขอบคุณค่ะสวัสดี้าเอบพี่เอมมี่ครับเอฟซี FC ชุ่มแพเด้อประสันพิธนิดาไกส่สั ครับไล่สดผมใช่นี่ติ๊กตอกบอก ต้มใส่ใบบักขามต้มใส่สสสบักขามต้มสมต้มสมต้มแบบต้มเล้าหนิ ตอมตะหนาพ่นนี้ตอมตะเจ้าแหมมันเปตนตอมข่อยเด้อคนโตบ่อยไหมโตไหมแน่โตคนโตบ้านน้องอามันร้องก๊า มีนะครับในเมืองเลยมีแอนด้วยนะ <Ừ. S 1> ใช่น่าจะเป็นวันที่7เมษาหรือเท่าไหร่นี่ไหน,น,นฟอร์มเยอรมนมีครับพรุ่งนี้ก็มีไลฟ์สดในช่วงวันเกิดนะคะก็คือตอนกลางคืนก็อยู่ในบ้านเอบีนะคะไลฟ์สดมีไล มีอะไรสดในกลุ่มบ้านเนาะก็จะมีหลายๆคนฝากของขวัญมาให้นะคะแล้วก็มีเค้กมีอะไรอย่างงี้ก็คือสามารถติดต่อกับแอดมินได้เลยนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นการรวมตัวกันของทีมงานแอนด้วยออร์ดีแบ n นนะคะก็ทุกๆทีมเลยก็มีทีมงานนักดนตรีทั้งสองทีมนะคะมีแดนเซอร์แล้วก็เป็นทีมงานเบื้องหลังที่ คอยอไปด้วยกัน,กนช่วยเหลือกัน,กนใช่ก็พรุ่งนี้ก็จะรวมกันหมดเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการเป็นการกินข้าวเนาะกินข้าวด้วยกัน